ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาขอโชคลาภมาขอ
น้องอาคูน
เจ้าแม่ตะเคียนพอมาถึงปุ๊บนี่พญานาค
ตอน
เหมือนมากเลยมาต้อนรับเลย อู้ ปู
ครับ
อันนี้ปู่เทพมาทำพิธีด้วยนะครับ
ครับ
ปูทำไมเหมือนพญานาคเลย
ทุกครั้งมาปู่จะมองไม่เห็น
อู้
แต่วันนี้ลงรถปั๊บมองเหมือนพญานาคชูคอ
รับเลย
รับเลย
อู้
สวย
สวยมากจริงๆเนาะเหมือนเหมือนจริงๆเอ๊ะเหมือนกับ
ครับเหมือนมากเลยครับ มันเป็นธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติวัดน้องอาคูนเนาะ
วัดป่าน้องอาคูนครับ
วัดป่าน้องอาคูนอยู่อำเภอ
อำเภอห้วยทับทัน
ห้วยทับทันเนาะครับ นี่ปูเขาบอกว่าตะเคียนที่นี่เข้า
ให้หวยแม่น
ให้หวยแม่นมาก
ครับ
อืมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครั้งแรกที่ปู่มานะครับ
เข้าเลยปู
ครั้งแรกที่ปู่พายูทูบเบอร์มา
โอ้โหก็
แต่ก่อนศิษยานุศิษย์ว่าผมจะโทรมาเอาหวย
ครับ
ผมก็จะมาเอาที่นี่ให้เขา
โอ้
ให้เขานะครับ จะบอกเจ้ามือเลยว่า อั้นตัวนี้ตัวนั้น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 
ครับ
นะครับ คราวนี้ปู่มาเองด้วย มองไปเห็นเลขสองเจ็ดไหม
โอ้ปูเห็นแล้ว
นู่นน่ะเป็นเดี๋ยวปู่จะชี้ให้ดูคุณลองยืนดูเด้อไม่ได้จะจะจะชี้ให้ดู
สองเจ็ด
ครับเป็นเหมือนพญานาคสองเจ็ด
ตามไปดูเลยครับคุณชมนะ ปูมองจากไกลแล้วจากนี่เลยนะมองเห็นสองเจ็ดแล้วเอ้า
นี่เนี่ยดูอะไรเนี่ย
โอ้
ดูไกลๆเลย เนี่ยเนี่ยดูเลย
พญานาควัดป่าน้องอาคูน
โอ้สองเจ็ด
สองเจ็ดลองถอยดูไม่เชื่อถอยดูลองมองไกลๆใช่ไหม มาไปจุดธูป
ไม่ใช่สี่สองเจ็ดป่ะปูทำไมงี้นะ
มาจะเลี้ยงก่อนมาเอาน้ำแดงมา
สาธุสาธุอ่ะคุณผู้ชมนะ ตัวเลขปูเห็นสองเจ็ด
นี่ผมเอามาแล้ว
ปูเห็นสองเจ็ดนะครับอ่ะคุณผู้ชมแล้วแต่คุณเจผมจะเห็นนะ คุณผู้ชมจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะเราไปดูว่าปูทำพิธีก่อนนะครับ
เดี๋ยวปู่หันหน้ามาข้างหน้าก่อนครับแป๊บหนึ่งเอาขาข้างสี่ก่อนหน่อยนึงครับเดี๋ยวผมขอผ่านก่อน
ต้องเข้าไปดู
ครับ
ปู่หันหน้าข้างสี่ก่อนครับ โอเค
ครับผม
น้ำใส่เดี๋ยวดีก็ได้เนาะ
เปิดเลยปูครับ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเด้อลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภ นาน
ขอรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง
ขอรางวัลที่หนึ่ง
ขอรางวัลที่หนึ่งนะปูเนาะ
ขอรางวัลที่หนึ่งที่
ไม่โดนกับเขาสักทีเลย สงสัยจะได้เที่ยวนี้แล้วมั้ง
วัดป่าหนองอาคูนนะครับหรือเจ้าแม่ตะเคียน
วัดป่าน้อง
บารมี
น้องคูนเนาะ
อาจารย์กับ
น้องอาคู
น้องอาคูนวัดป่าน้องอาคูน
มีชื่อไหมครับมีชื่อแม่ตะเคียนไหม
ชื่อ
เจ้าแม่ตะเคียนทองหรือเปล่า
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองวัดป่าหนองอาคูน
ครับ
ผมเคยมาอยู่ครั้งแต่ก่อนอ่ะเคย เคยมาอยู่ที่ว่าเอานางรำเอา
ครับ
มีตะเคียนวัดปราสาทด้วยนะ
โอ้
เออ
เห็นว่าเจ้าแม่ตะเคียนนี่ให้แม่นมากแต่ก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่นมาก
ครับ แต่ว่าหลาย ท่านอาจจะดีใจเพราะไม่ได้มีคนมาหาหลายหลายวันเป็น
ครับปู่เทพไม่มาก็ไม่มีใครมาไง
โอ้
คราวนี้ปู่เทพลอยมาอีกแล้วครับ
นานๆจะได้มาทีนะปู่เนาะ
ครับ
เป็นบุญมากเลย
จะให้ของขวัญ
วันนี้
เอฟ ซี นะครับ เราจะได้จุด สาธุอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะทะเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทะเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะทะเมพันเต
สามเก้า
กรรมใดที่ข้าพเจ้าอาจารย์กาหรือปู่เทพพร้อมทั้งคณะ ยูทูบ และบรรดาศิษย์ศิษย์ของข้าพเจ้า ได้กระทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นทั้งภูมิวัดก็ดีภูมิบ้านก็ดีเจ้าแม่ตะเคียนก็ดี ก็ขอโปรดจงอโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพระเจ้าด้วย ขออัญเชิญเทวามหาราช ณพื้นดินณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน
สาม
ประกอบการขอโชคลาภในวันนี้ด้วย
สาธุ
สาธุสาธุสรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินตัง ปริตานุภาโวสัทธารคตุติภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิคตะจิตตาปริตังพนันตุสเคกาเมจะรูเปสิลิสิขรตาเตจันทริเควิมาเนทีเปรัตเท จักคาเมตรุวานาคาเนเคหะวตะกุมหิเคเตภูมาจยันตุเทวาสลทายาวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุริวราจนังสาทโวเมสุนันตุ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญทั้งพระอินทร์พระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์เทพพยดาลุกขเทวดาเทพเบื้องบนเทพเบื้องล่างแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรที่สิงสถิตณที่แห่งนี้บัดนี้วันนี้ข้าพเจ้านายเดชพิทักษ์บุรพาหรือปู่เทพหรือที่เขาเรียกว่าอาจารย์กาเยจะได้ทำพิธีขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองณวัดป่าหนองอาคูนขอให้พิธีการที่ข้าพเจ้าขอโชคขอลาภในวันนี้ขอจงสำเร็จผลสำเร็จผลสำเร็จผลสา
สาธุ
สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลามเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสติสัพเพชนาพหูชนาเมตตาสุขังจะมหาลพังปิยังมะมะสา
ครับปู่เทพนะครับท่านจะทำพิธีอัญเชิญเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่วังบาดาลแล้วก็ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะครับ จุดธูปเสียงทายนะครับ เน้นๆนะครับวันนี้
พอแล้วพอแล้ว
ตื่นสงสัยเลขจะออก
เลขจะออก
แต่เขาก็ติดไว้ให้ตีนะถ้าเขาไม่ติดไว้ให้ตีเขาคงไม่ติดไว้ใช่ไหม
แมนแมนครับ
ใช่ใช่ครับ
เออถ้าเขาจะว่าเราไม่ผิดนะใช่ไหมล่ะ
ปูไทยตรง
อืมปัดตรงนี้เนาะ
นี่ปูนี่ในกระทั่งนี่ลมไหม
ตรงนี้
ลมเออตรงนั้นก็ได้จ้ะ
วันนั้นเห็นสองเจ็ดนะเมื่อกี้
สองเจ็ดหายยังที่ปูเห็น
หนึ่งแบบเจ็บนะ
ครับคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวเลขนะครับที่ปู่จุดวันนี้ก็จะมี ฝาเครื่องดื่มด้วย หนึ่งสี่ห้านะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้รอลุ้นเนาะ
รอลุ้นเลข
รอลุ้นเลขธูป
หกหนึ่งเจ็ดโอ้หกหนึ่งเจ็ด
รอลุ้นธูปเสียงทาย เดี๋ยวผมขอดูก่อนตอนนี้มา น่าจะมาเลขหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยมาไวแท้
อืมโผล่มาแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมหนึ่งสี่ห้านะครับ
เดี๋ยวผมจะไปลูบแป้งก่อน
แต่ผมเห็นแล้วนะ
แต่ว่าผมจะลูบแป้งให้ เอฟ ซี ก่อนเขาบอกว่า ที่ถูกงวดที่แล้วเนาะมีคนมาลูบแป้งนะครับคุณผู้ชมนะครับ
สวยมากทำไม ไม่ไม่ยืนอยู่อยู่ตรงผมเนี่ยมามา
มาลูบแป้งกันได้รางวัลกัน
บอกว่าตามมาเลย แต่ผมจะจะจะไปชี้ดูนะเดี๋ยวก็ดูตามผมนะ
ได้รางวัลกันนะ เดี๋ยวผมจะขอ
น่าจะเลขหนึ่งมาแหละคุณผู้ชมนะครับรอดู
เดี๋ยวผมจะชี้แล้วก็พูดตามผมนะ
ครับ ปูปูเลข
ตัวนี้คือเลขอะไร
เก้าสามอาจารย์
ตัวนี้คือเลขอะไรนี่คือเลขอะไร ดูเห็นชัดเจนไหม
ไม่ครับ
ไม่ชัด
เดี๋ยว
ปูมองเห็นได้ไกลเลย
อะไรเก้าสามอะไรเก้าสาม
ปูเห็นเลขอะไร
สองเก้าครับ
สองเก้า
ครับไม่สองเก้าก็สองห้านะดูให้ดี
เห็นเป็นสองเก้าสองห้า
ครับชัดเจนด้วย
ให้ปูไปชี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ตามมาตามมาเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวอยู่อยู่ขนาดนั้นเห็นไหม
ขยายก่อน ตาม ครับเดี๋ยวผมขยายกล้องดูฮะ
ถ้าคนจินตนามองเห็นอยู่
ตัวนี้เลขสองไหมตัวนี้เลขเก้าหรือเลขห้า
เลขสอง เก้า ลูกตาแดงเอิญเลยอะไร
ครับผมเห็นติดไว้ก็เลยโยงมันยางมาเลยคอเบิง ครับ
ฟันธงครับ
สองเก้าก็ดูเลขเสียมสีด้วยเอ้ยเลขจุดทูปเสียงทายจะเข้ากัน
ครับเจ้าแม่ตะเคียน หนองอาคูน
น้องอาคูณ
ให้มาแล้ว
ครับ
สองเก้า
อ่ะปูอาคีใกล้ๆกันเลยอ่ะ
สองเก้า
นี่คือเลขสองกึบ
ครับ
อืมโอ้นี่สองจริงด้วย
ครับ นี่คือเลขเก้ากึบ้
โอ ชัดมากเลยนะครับอ่ะ นี่
ใช่ไหม
ครับถูกต้องแล้วสองเก้าแล้วอ่ะ
สองเก้านะครับ
ไม่ใช่ห้าเนาะ หรือมองเป็นห้าก็ได้แล้วแต่ใครจะเห็นแต่ว่าเป็นเก้ามากกว่า
สองเก้านะครับ
สองเก้า
เนาะ
สองเก้าที่
ชัดเนี่ย
เออเนี่ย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 เลขเก้าแน่นอนเลยเนี่ย
หลวง อาจารย์กา เจอนะครับที่อยู่ในต้นตะเคียนเนาะ ได้สองเก้า ผมขอมารูปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ฟันธงเลยไหม
สองเก้าครับปูสองเก้าเดี๋ยวไปดูเลขนั้นจะเหมือนกันหรือเปล่านะอาจจะเป็นสองตัว
ครับ ตัวนี้
สองเก้า
ให้มาแล้วนะครับ
หนึ่งหก
ใครเห็นตัวไหนบ้างครับช่วยพิมพ์
เลขท้าย จะเป็นหกห้าเลย
ผมลองนี้เป็นห้าสามตัวตรงๆนางรำมาถวายด้วย
เอาพี่เป็นห้าหกไหนให้พี่ดูหน่อย
เห็นต้องดูไกล
นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ใครเห็นตัวไหนก็บอกด้วยเลย
ไกลๆเห็นบ่
ผมไม่เห็นอย่างนั้นนะ
เอาพี่มาชี้หน่อย
คือว่าผมเห็นตาม
ที่เห็นเนาะ
แต่
พี่มาดูสิงั้น
ข้างล่างมันก็เป็นหกเป๊ะเลย
ผมมองไปครับตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นหก
ตารางออกมาเป็น
อ๋อเป็นหกเนาะ
ห้าก็ได้
ครับ ชอบ พี่เขาชอบอะไรนะหก
หกห้า
หกห้า
ห้าหก
เลย
เดี๋ยวชอบไม่เหมือนกันเนาะไม่เป็นไรครับ ผมชมชอบตัวไหนก็จัด
อะไรครับ
ครับมาดูธูปเสี่ยงทายนะครับ ที่จุดไว้นะครับ จะได้เป็นตัวไหนเนาะปู่ ไม่ใช่ไม่ได้มาจุดง่ายๆเด้อนะครับ ก็จะได้มา
เดี๋ยวจะเดินรอบไปฝั่งนู้น
แล้วก็ อ๋อ
เดี๋ยวอีกสักครู่เด้อ อีกสักครู่จะเดินรอบไปฝั่งนู้น
หนึ่งอย่างปู่เนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งห้า
ให้ดูตรงนี้ก่อน
หนึ่งหามาแล้วนะครับ
ดูตรงนี้ก่อนนะครับ
หนึ่งหามาแล้วหลายสำนักนะครับได้ให้วิ่งหนึ่งนะครับ และบางสำนักได้วิ่งหานะครับ ตอนนี้หนึ่งหามาแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ
จากสถานที่ตรงนี้
ที่ไปที่มาต้นตะเคียนเนี่ยปู่มายังไงครับ
อ๋อตัวนี้
ครับปู่เคย
จะอยู่ใต้น้ำ น้องอยู่ใต้อยู่
สรุปแล้วนะครับคำว่าหนึ่งห้าสามนะครับงวดประจำวันที่
อ่าเขาจะขุดลอกหนองอาคูนเนาะ
ครับอ๋อ
สิบหก
แต่ว่าตรงนั้นมันจะติดหนองอาคูนขุดหนองอาคูนไปแล้ว
กันยายนนี้นะครับ คือ ต้นตะเคียน วัด
หลายสิบปีหลายหลายหลายร้อยปีมันก็ตื้นเขิน
ครับอ๋อ
คราวนี้ลงไปอีกแปดเมตรนะครับ
ครับ
ลงไปอีกแปดเมตร
ตัวนี้เป็นเจ็ดเหรอ
ไปเจอเลย
อืม
ลงไปอีก
แปดเมตร
รถไม่คูลงไปอีก
หนึ่งเจ็ดสาม
ตอนนั้นปูก็มาด้วยนะตอน
มามา
โอ้อาจารย์ห้าหกแน่นอนเลย
อ๋อ ห้าหก หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกอ่ะ
โอ้โหเลขในใจด้วยเอาขอดูหน่อยสิ
อ่ะไปดูธูปกัน เลขธูปเสียงทายที่อาจารย์กา
ใจไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
จุดนะครับ
ใช่นั่นแหละ
ไหน
เลขในใจเขาเนี่ยของพี่เขาเนี่ย
เหมือนเลขตัวนั้นเลยเลขตัวเดียวกันกับ
ห้าหก
เลขอะไร
ที่สถานปู่เทพเลย
หนึ่งห้าหก
ไหน
ตัวนั้นได้ห้าหกเจ็ดใช่ไหม
หนึ่งห้าหก
เออ ครับ
เป็นวัดป่าเนาะ วัดป่า
ครับกัน
เหนือสุด
อ๋อจุดนี้จะออกประจำนะครับ
ครับจะไม่ออกส่วนใดส่วนหนึ่งเลยจะออกตรงนี้
ชัดเจนนะพี่เนาะ หนึ่งห้าหก
จะออกตรงนี้เลย
ครับ
หนึ่งห้าหก
สองเก้า
ก็เห็นที่นี่ได้เลขเด็ดเด็ดก็คือจุดธูปปูเห็น
วัดป่า
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกแล้วก็เลขที่เห็นที่นี่ต้นตะเคียน
ฟันธงสองเก้าครับ
สองเก้า
หลายต่อหลาย
ที่วัด ป่า
น้องอาคูณ
วัดป่าน้องอาคูนที่นี่เนาะ
ครับ
ที่ปูได้มา
สัมผัส
สัมผัสแล้วก็มาต้องขอ
ขอ
มาขอไม่ใช่มาง่ายๆเนาะปู่กว่าจะได้มาเนาะก็
ครับ
ถือว่ามาฝาก เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ ต้องขอบคุณปู่มากนะครับวันนี้ที่มาช่วยดูเลขให้ เอฟ ซี นะครับเพราะ เอฟ ซี ก็ดูก็อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดบ้างนะครับปู่ก็
เราเราก็ชี้ให้ดู
อ่ะให้ปู่ทิ้งท้ายนิดนึง
ชี้ให้ดู ปู่ทิ้งท้ายนิดหนึ่งเนาะ
ว่า ขอให้ซื้อหวย
ครับ
ซื้อโชคลาภดูหวยเป็นอภัยทาน
ครับ
นะครับ เป็นเงินสำหรับที่จะลงทุนในการซื้อปุ๋ยใส่ข้าวตอนกำลังท้องเด้อ
ครับ
สองเก้า
นะครับ เออเอาปุ๋ยซื้อถ้าถือเลขล่ะก็ไปซื้อปุ๋ยใส่เขานะครับเพราะเขากำลังท้องช่วงนี้
ครับ
ครับ
นะครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่าน
ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสาธุ
ครับ
สาธุสาธุขอบคุณ
สาธุสา
สาธุครับ
ครับสวัสดีครับปู่ครับ
ธุสาธุ